โดยเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับที่ศาลากลางจังหวัดพัทลุงนายแสงอรุณแดงมณีซึ่งก็เป็นผู้สื่อข่าวท็อปนิวส์ประจำจังหวัด พัทลุงนะครับเป็นตัวแทนของมูลนิธิยังมีเรานะครับได้นำเงินสดจำนวน 100,000 บาทจากมูลนิธิยังมีเรานะครับ
ในนาม
ซึ่งก็เป็นทานน้ำใจจากแฟนข่าวท็อปนิวส์เพื่อช่วยเหลือบรรเทาในสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดพัทลุงนะครับโดยมีท่านสุจินต์วาจากิจนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงมีคุณสุรัตน์จรณโยธินท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพัทลุงมีคุณคงศักดิ์คงปานนะครับแล้วก็มีหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพัทลุงเป็นผู้รับมอบนะครับ นี่นะฮะ มอบช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับโดยมีท่านรักษาราชการผู้ว่านะครับท่านรองผู้ว่าก็ปฏิบัติหน้าที่ผู้ว่านั่นแหละนะฮะมีปภ.แล้วก็มีท่านท่องเที่ยวจังหวัดนะครับ
ค่ะ
เป็นที่ลำครับก็หลักๆก็คือที่ปากพยูนนะครับที่ปากพยูนซึ่งเป็นแหล่งรับน้ำแล้วก็ติดกับ ทะเลสาบสงขลาส่วนใหญ่ที่รับผลกระทบก็แถวแถวบางแก้วที่จะติดกับทะเลสาบสงขลาทั้ง5อำเภอนะควนขนุนนะครับเขาชัยสนนะครับที่เป็นที่รองรับน้ำจากเทือกเขาบรรทัดลงมาก็ประกอบกับช่วงนี้บางช่วงเวลาก็จะมีน้ำหนุนสูงทำให้ระบายน้ำเป็นที่ลำบากแต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะครับโดยอาศัยกระสอบทรายบ้างแล้วก็เครื่องสูบน้ำผันน้ำให้มันเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับในนามของจังหวัดพัทลุงก็ต้องขอขอบคุณนะครับมูลนิธิยังมีเราศูนย์ข่าวท็อปนิวส์นะครับซึ่งได้บริจาคให้ กับจังหวัดพัทลุงของเราจำนวน 100,000 บาทนะครับเราก็จะนำเงินจำนวนนี้ไปดูแลช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปต้องกราบขอบพระคุณมากครับ
ครับนี่นะครับก็
ค่ะ
น้ำใจของท่านผู้ชมนะครับส่งตรงไปถึงท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าก็จะไปมอบให้กับโรงครัวของพี่น้องที่อยู่ในชุมชนที่ประชาชนได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อนอันนี้ที่จังหวัดพัทลุงนะครับ
อืม ค่ะ